ใช่ครับเอ่อแฟนมีตติ้งของผมหลายคนอาจจะรู้จักแหละแต่บางคนก็เฮ้ยอะไรนะฉันยังไม่รู้ฉันฉันไม่ได้ตามข่าวแล้วเพิ่งมาเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็เอ่อชื่อของของผมนะฮะ
อ่า
<laughs> ในแฟนมีตติ้งนี้ชื่อว่า FirstStage เอ่อ There is no me without you ก็คือ FirstStage เป็น first เป็นครั้งแรกของผมเอง แล้วก็เป็นเหมือนประมาณว่าความหมายของมันคือแบบถ้าไม่มีทุกคนไม่มีแฟนคลับทุกคนก็ไม่มีผมเหมือนกัน ในวันนี้ไม่มี stage นี้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งก็จะเปิดขายบัตรในวันที่ สิบ มกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภาสิงหากันยา <laughs> ในวันที่ สิบ กันยานี้เอาวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยานี้นะครับเวลา สิบ โมงนะครับผมแล้วก็เราจะไปเจอกันในวันงานก็คือวันที่ เจ็ด ตุลา
มีเวลาในการเตรียมตัว
เดือนนึง
เดือนหนึ่ง
ซึ่งถามว่ามันเยอะไหมมันไม่เยอะเลย มันน้อยมากแต่ว่าทุกเวลาต้องมีมันต้องคุ้มค่าเพราะว่าอันนี้เราเหมือนกับว่าเราได้โอกาสจากทางผู้ใหญ่หลาย
อ่า
ๆ อย่างมันเหมือนมันลงล็อกให้ถึงเวลาแล้วต้องทำและอะไรเงี้ยแล้วก็เออเขาเรียกว่าเสียงของแฟน ๆ ที่อยากเจอเราอะไรเงี้ยอยากเจออยากได้แฟนมีตอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วทุกอย่างมันพอดีแล้วลงตัวอะไรเงี้ยก็ เจอกันแน่นอนครับอย่าลืมนะฮะกดบัตรอันนี้แบบผมเซอร์ไพรส์มาก
อ่า
กดบัตรนี่สามารถกดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟิร์สฉลองรัตน์ ดอท คอม ได้เลยเป็นชื่อตัวเองเรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนแบบศิลปินเกาหลีเลยอะไรอย่างนั้นแบบเฮ้ยมีแบบนี้บนโลกนี้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยพอมันมาเจอกับตัวเองมันก็แบบ
แต่ก็กดบัตรพร้อมกันเนาะถูกไหม
ใช่ครับวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยา
ส่วนตัวเองเนี่ยตอนนี้คือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วความพร้อมในการ
เอ่อเอาจริงๆตอนนี้มันเหมือนเออเราเหลือประมาณหนึ่งเดือนถ้วนถ้วนของจริงที่แปลว่าหนึ่งเดือนเป๊ะ ในวันนี้ ของเดือนหน้าแสดง
เออ
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าถามว่าตอนนี้พร้อมไหมอ่าเราให้แค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของ process ต่างๆ ในการวาง storyline ในการทำเรื่องเรื่องทำเขาเรียกเหมือนเหมือนเราสร้างหนังขึ้นมาหนึ่งเรื่อง
อ่า
ตอนนี้มันเป็นแบบ process แบบหลังบ้านแล้ว ตอนนี้คือผมก็มีได้แบบเขาเรียกว่าเลือกเพลงแล้วอืมแล้วก็มีซ้อมร้องซ้อมเต้น
อ่า
คิดเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยมากมายเยอะมาก ซึ่งโอเคเราถึงเราจะประกาศไปแล้ว แต่ว่าเราก็เขาเรียกว่าตอนนี้มันอยู่ใน process เขาเรียกว่าค่อนข้างกดดัน ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นยังไงผมรอดแน่นอนครับ ผมยังไม่ตายแน่นอนหนึ่งเดือน
เออ แฟนๆที่ไปในงานนี้เราจะได้
ครับ
นอกจาก moment เราจะได้อะไรแบบ special special ไปไหม
เอาจริงๆถามว่ามีอะไร
ที่บอกได้
special ไหมตอนนี้อ่าเอ่อยังไม่บอกดีกว่า แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนจะได้แน่แน่แน่นอนก็คือเขาเรียกว่าได้ทุกรสชาติของชีวิตผม
เออ
อืมแน่นอนเพราะว่า อย่างอย่างที่บอกเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของความเป็นเฟิร์สในครั้งแรก จนมาถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งความเป็นเฟิร์สเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นเฟิร์สสนุกสนานจังเลยอะไรอย่างเงี้ยในโซเชียลแต่ว่า เราเป็นคนอะเนาะเรามันก็จะมีทั้งทั้งดีใจทั้งทุกข์ทั้งเศร้าทั้งโหมันมันมันมีหมด เราก็อยากให้ทุกคนได้ได้รับรู้ว่าจริงๆเนี่ยตัวเฟิร์สอะจริงๆเป็นคนยังไงบ้าง เราได้อยู่กับแฟนแฟนคลับ แล้วแฟนแฟนคลับได้รับอะไรจากเราบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเราเราอยากให้เขาได้ ได้สนุกกับโมเมนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับอืมมีทั้งเต้นมีอะไรอย่างเงี้ยอ่าลองดูมันมีแน่นอน
งั้นย้ำอีกครั้งเรื่องของราคาบัตรแล้วก็ สถานที่ในการจัดจำหน่าย
ครับผมก็ราคาบัตรอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย สี่พัน สามพัน แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมก็สามารถไป กดบัตรได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟิร์สฉลองรัฐ ดอท คอม นะครับผมก็เราไปเจอกันที่สยามพิฆเนศนะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ